ชายแดนไทยกัมพูชานะบ้านหนองหญ้าแก้วนะมีความตึงเครียดและไทยก็ได้ตั้งรับแน่นนะฝั่งกัมพูชาก็ได้ขยับหน่วยงาน ไอ โอ ที เข้ามาในพื้นที่เพื่อเฝ้าสังเกตการณ์ในการเก็บกู้ระเบิดทางฝั่งไทยนะวันที่ สิบ เดือน สิบ นะปี สองพันยี่สิบห้า สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบอร์สุขุสุคนนะมามื้อนี้อาจจะพามาเบิ่งความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ชายแดนไทยกัมพูชาเนาะบริเวณบ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเนาะหลังจากที่สถานการณ์ตึงเครียดจากกรณีที่พื้นที่ซับซ้อนและก็ได้ปฏิบัติการเก็บกู้ระเบิดของฝ่ายไทย ซึ่งยังดำเนินอย่างระมัดระวังท่ามกลางการจับสายตาอย่างใกล้ชิดของทั้งสองฝั่งนะเช้ามื้อนี้กองทัพภาคหนึ่งนะได้ส่งกองกำลังเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อรักษาความปลอดภัยเนาะและก็ได้สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในหมู่บ้านแนวตามแนวชายแดนเนาะโดยได้มีการจัดกองร้อยควบคุมฝูงชนจำนวนหนึ่งนะกองร้อยพร้อมชุดเก็บกู้ระเบิดอีกสี่ชุดนะเข้าการตรวจสอบแล้วก็เก็บกู้ระเบิดในพื้นที่ สามหมื่นแปดพัน ตารางเมตรนอกบริเวณแนวหัวหนองหญ้าแก้วนะเจ้าหน้าที่เผยว่าจุดที่เข้าปฏิบัตินั้นว่าพื้นที่ที่เคยมีการสู้รบกันในอดีตเนาะและก็ยังคงพบวัตถุระเบิดหลงเหลืออยู่จำนวนหนึ่งและก็ได้เข้าไปปฏิบัติครั้งนี้นั้นจึงมีเป้าหมายเพื่อเอาพื้นที่กลับมาปลอดภัยนะให้ปลอดภัยและก็สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างถูกต้องตามประชาธิปไตยของไทยเนาะระหว่างการปฏิบัตินะเจ้าหน้าที่ได้วางกำลังรักษาความปลอดภัยอย่างหนาแน่นนะให้ได้ใส่รถหุ้มเกราะนะ ดี ห้า เข้าร่วมการสนับสนุนในครั้งนี้นะเพื่อปกป้องนะเหตุการณ์รุนแรงอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อในพื้นที่ชายแดนนะคะขณะเดียวกันได้มีการเฝ้าระวังนะติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะในช่วงบ่ายของมื้อเดียวกันเนาะบรรยากาศทางฝั่งกัมพูชาก็ได้เริ่มนะมีการเคลื่อนไหวเช่นเมื่อกระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้ส่งคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวหรือเอิ้นว่าหน่วย ไอ โอ ที เนาะลงพื้นที่บ้านหนองจานและก็บ้านเปยจันซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านหนองหญ้าแก้วเพื่อสังเกตการณ์และก็รายงานผลต่อรัฐบาลกัมพูชาเนาะตามแหล่งข่าวว่าระบุว่าการลงพื้นที่คณะของ ไอ โอ ที ครั้งนี้มีจุดประสงค์เพื่อประเมินความสงบเรียบร้อยหลังจากที่ทั้งสองฝั่งได้เคยมีข้อตกลงหยุดยิงและก็ได้มีการเผชิญหน้าและก็ได้ยืนยันว่าทั้งสองฝ่ายใช้การเจรจานะ เป็นทางหลักการแก้ไขปัญหาอย่างใดก็ตามนะทางฝั่งไทยก็ยังยืนยันว่าการเก็บกู้วัตถุระเบิดในฝั่งไทยเป็นกิจการตามแผนที่ได้วางไว้และก็ได้ดำเนินการพื้นประชาธิปไตยของไทยเท่านั้นนะขณะเดียวกันนะได้มีการตั้งจุดตรวจร่วมระหว่างนะทหารและก็ฝ่ายผู้ปกครองนะเพื่อป้องกันบ่ให้มีผู้เกี่ยวข้องหรือกลุ่มมวลชนเข้าใกล้ตามแนวชายแดนนะจนกว่าเขตปลอดภัยโดยเฉพาะบริเวณบ้านหนองหญ้าแก้วและก็พื้นที่ต่อเนื่องกับกัมพูชานะซึ่งในช่วง สองสาม มื้อที่ผ่านมาได้มีงานว่าทางกัมพูชานะมีการเคลื่อนไหวย้ายกำลังและก็ยุทโธเข้าไปในพื้นที่ใกล้เคียงนะผู้สื่อข่าวนะอันนี้ตามรายงานข่าวว่าแม้สถานการณ์ยังอยู่ในระดับการควบคุมได้แต่ว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายได้เพิ่มนะความเข้มงวดขึ้นโดยมีการลาดตระเวนตลอดตามแนวชายแดนนะทั้งกลางเว็นและกลางคืนนะเพื่อป้องกันเหตุร้ายรวมถึงสร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่ก็ร้อยครัวเรือนนะที่ยังอยู่อาศัยอยู่ตามหมู่บ้านหนองหญ้าแก้วนะส่วนประชาชนชาวบ้านบางส่วนที่เปิดเผยกับสำนักข่าวนะรู้สึกว่ากังวลใจนะที่ทางสำนักข่าวไทยได้เข้าไปสัมภาษณ์เนาะและการยังได้มีการเคลื่อนไหวของทหารทั้งสองฝ่ายแต่ก็เชื่อมั่นในกองกำลังของเจ้าหน้าที่ไทยอันนี้เนี่ยเป็นการสัมภาษณ์ทางฝั่งไทยนะและก็ยังตามรับว่าความแข็งแกร่งและก็ความมั่นใจของรัฐบาลนะจะดูแลความปลอดภัยของประชาชนได้อย่างเต็มที่นะเจ้าหน้าที่ระดับสูงนะกองทัพภาคหนึ่งยืนยันว่าข้างภารกิจทุกอย่างจะดำเนินไปนะตามกฎหมายและก็หลักสากลที่บ่มีการละเมิดของทางฝั่งไทยเนาะและก็เพื่อนบ้านนะได้ก็บ่ได้มีการใช้อาวุธหรือว่ากำลังนายเชิงลุกนะอย่างใดก็เป็นเพื่อรักษาความปลอดภัยและก็ความสงบเรียบร้อยและก็ป้องกันประชาธิปไตยเท่านั้นอันนี้เป็นสำนักข่าวที่ทางฝั่งไทยก็ออกมายืนยันข่าวก่อนหน้านั้นนะทั้งนี้ฝ่ายไทยยังได้ประสานกับคณะผู้สังเกตการณ์ ไอ โอ ที เนาะเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านความมั่นคงและก็เพื่อความมั่นใจกับทางฝั่งกัมพูชาว่าจะบ่มีการขยายพื้นที่นะปฏิบัติเกินแนวเขตที่กำหนดไว้นะป้องกันดีกว่าแก้ทีหลังเนาะพื้นที่ชายแดนบ้านหนองหญ้าแก้วยังคงมีกำลังทหารนะเข้า ตึงกำลังอย่างเข้มงวดนะทุกฝ่ายพร้อมปฏิบัติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันโดยเฉพาะหากมีการเคลื่อนไหวเพิ่มเติมจากฝั่งตรงข้ามนะ แม้สถานการณ์จะดูเงียบสงบแต่ว่าท่ามกลางความเงียบนั้นแฝงไปด้วยการเฝ้าระมัดระวังนะของเจ้าหน้าที่ทุกนายเนาะที่ยืนยันว่าจะปกป้อง พื้นแผ่นดินไทยไว้ให้ถึงที่สุดอันนี้หันถือว่าทหารไทยก็ถือว่าสุดยอดนะ ชายแดนไทยกัมพูชาบ้านหนองยาแก้วนะจังหวัดสระแก้วยังคงมีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องนะหลังจากที่มีการ รับตั้งแน่นหนาและก็เฝ้าระวังการเคลื่อนไหวเพื่อรักษาความสงบและก็ความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ชายแดน ทางฝั่งกัมพูชาก็ได้ขนพระปลอมพระแท้เข้ามาอย่างหลวงหลายนะเพื่อ เข้ามาในพื้นที่ หนองยาแก้วนะ และก็ทางฝั่งไทยก็ได้ปฏิบัติอย่าง เข้มงวดนะ บ่ว่าจะ อ่ากั้นชุมชนไว้หรือว่าแม้แต่ว่าบ่ให้อ่าทางฝั่งเขมรลุกล้ำนะจังใดก็ย่าเนาะเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทยนะเพราะว่าเขาปฏิบัติหน้าที่หัน อย่างเคร่งครัดนะ ทางฝั่งเขมรนี่ก็อ่าเริ่มมีการอ่าเคลื่อนไหวเข้ามาอย่างต่อเนื่องเนาะเขาก็ได้มีการไล่สดอย่างต่อเนื่องเนาะทางฝั่งกัมพูชาเดี๋ยวนี้ก็คือละอุเลยนะกับการไล่สด มีสื่อมวลชนทางฝั่งกัมพูชาแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ ไอ โอ ที นะแล้วก็มีทหารนะทางฝั่งเขมรนี่ก็ เข้าไปในพื้นที่ก็หลายนะ จังใดเขาก็ติดตามข่าวกันต่อไปนะว่าเออสถานการณ์มันจะเป็นแนวใดเนาะ อ่าจังใดก็อีกเทื่อหนึ่งนะเป็นกำลังใจให้ทหารทางฝั่งไทยเนาะสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้เนาะหลังจาก